โดนแล้วครับผม งูหนามไวตั้น งูหนามไวตั้น โอ้โห ไซส์สวย โอ้ย ไซส์สวยมาแล้วครับผม <laughs> นี่ฮะ งูหนามไวตั้นครับ โอ้โห ดูไซส์ดิ สุดยอดอะ แต้มเนี้ยแจ๋วเลยนะ ฝากผลงานด้วยนี่ เต็มคำครับผมนะ โอ้โห มายังไงก็ไม่รู้นะ นวดเอาจนได้ นี่ผลงานงูหนามไวตั้น บายนัทโคราชา ฝากผลงานด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ